อ่าสวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่วันนี้นะคะอ่าช่องพังดวงดาวของเรานะคะ จะมากล่าวขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มอบคะแนนให้นะคะ เพื่อจะไปจ่ายนะคะ ให้คะแนนพี่พังดวงดาวนะคะ ในวันที่สี่นะคะกรกฎาคมนะคะสองห้า สองห้าหกห้านะคะ สาธุบุญกับพ่อหนุ่มน้องปวีนาและครอบครัวนะคะ ทีมงานบ๊อบบี้ปากิลุงหนังลุงมาร์กนะคะกำพ่อวิทูลพ่อพงพระนะคะ คุณป้ายืนและทีมงานแม่เสมพิษน้องจุ๊บจิ๊บนะคะ น้องปูเป้นะคะ น้องชายแม่ดาวนะคะ น้องชายระยอง น้องส้มระยอง น้องโต้งนะคะแม่ต้นนะคะปาตะน้องเชอรี่นะคะ คุณกาญจนากฤษณาคุณพินทองนะคะ คุณสุริรัตน์นะคะอ่าคุณอาศิรานีคุณสุไบลาสรัญญา คุณมายุรีนะคะ คุณดาวสิรินะคะ คุณกุ้งนะคะแม่เบญจพรแม่นบดีแม่ดาวเหนือ แม่บรรจงแม่หญิงธนูแม่อายุวดีอ่าพ่อนิมิตนะคะ พ่อหมีแม่นรมนนะคะแม่วรรัตน์แม่เหมียวนะคะแม่ดวงรัตน์แม่ราตรีแม่นกเล็กแม่น้ำฝนแม่แนนแม่เกษมนะคะอ่าคุณแม่เปิ้ลนะคะ คุณแม่จอยนะคะแม่ปริญญาพ่อแซมแม่ยุ้ยนะคะแม่หมิวนะคะแม่อิ๋วแม่อุนะคะแม่นิรัชยานะคะพังปองแปงแม่เปาเปาพังวาสนาแฟมิลี่แม่เล็กหนึ่งในใจเสมอแม่กิ๊กคุณพ่อกอเพชรแม่เท้าช่วยเดินแจกฟรีแม่ใหญ่ iPad นะคะคุณแม่เจนสิงห์จำเป็น แม่สุภาวดีน้องนี่นินยายกัญญาดาวเรืองนะคะแม่ยุพินแม่พักแม่จอยนะคะแม่ใหม่พ่อชลิตท่านแปลมาแล้วแม่จุ๋มจิ๋มชาแนลแม่ลมแพงนะคะแม่เลียมพ่อวัดแม่กุ๊กนะคะแม่อิสรีนะคะแม่กรแม่ปุ้ยนะคะแม่ส้มโอแม่วันใหม่น้องจูนแม่พังปองแปงอ่าพังเป๊ปซี่น้องอ้อมพี่ตุ๊กตาแม่คณิธาแม่กุ้งกุ้งแม่ครุกกี้แม่สริญญาแม่นินแม่วัชรีคุณนายปริยานุชแม่หนิงแม่นางฟ้า คุณแม่กุลธิดา คุณแม่กวินนาถลูกแกลนนะคะพ่อไพรัตน์พ่อนิดแม่วัชราตีเล็กไทยแลนด์นะคะแม่เด่นนภาจอยนะคะอ่าแม่มนพร แม่อวริศราอาเล็กนะคะอ่าคุณแม่วิรัญชยานะคะแม่แอนแม่น้ำหวานแม่หน่อยแม่ขายพะโล้แม่สีนวลพ่อขายพะโล้แม่สีนวลแม่บุษราป้าอีทแม่เบลล่าแม่ดาพี่จินนี่แม่แหม่ม อ่าพี่ลีน่าและครอบครัวพ่อเจริญแม่ศิริลักษณ์แม่หญิงเหล็กต้นอ้อแม่มิ้นอ่าพี่อลิสคุณแม่เอสกาอ่าพี่ต้องบ้านช้างและธรรมชาติกาญจนบุรีคุณแม่คนรักช้างพี่ตอยอาจารย์นฤมลศรียานนท์อานาติ๋มแม่พิงค์นะคะแม่วรันรัศมีแม่ตุ๊กติ๊กแม่กุลนัทแม่นิดแม่แป้งนะคะแม่มาริสาแม่แตนแม่กัลยาณัทแม่เงินมีไม่พอใช้อ่าแม่ซาลี่พ่อไข่แม่อรนุชแม่แมวมี่แม่ย่าแม่รติรัตน์แม่กฎจกรแม่พรณภาแม่สกายแม่แป้นสวีเดนขอบคุณมากๆนะคะคะแนนที่มอบให้กับช่องพังดวงดาวนะคะ ถือว่าเป็นคะแนนที่สะสมนะคะ ช่วยเหลือพี่พังดวงดาวของเรานะคะ ให้รอดพ้นนะคะในจากวิกฤตนะคะ ในครั้งนี้สาธุกับคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่มอบคะแนนมาให้กับครั้งนี้นะคะ เหมือนเป็นการช่วยเหลือครอบครัว เหมือนเป็นการไถ่ถอนชีวิตครอบครัวพี่พังดวงดาวนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คะแนนที่สะสมมาวันนี้นะคะ เราจะเอาไปใช้จ่ายนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะกราบสาธุบุญกับทุกท่านนะคะ ชื่อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ